สวัสดีครับ อุ๊ชิตับNEWS ต่อไปเป็นข่าวการเมือง เสี่ยโป้งฮึดยก 4-5 ไล่แจกเงินคนอกหักจากคณะก้าวหล้า คนละ500บาทรวม 10,000 ครอบครัวส่งผลให้เสี่ยโป้งชนะคะแนนอย่างขาดลอยหลังคู่แข่งออกตัวแรงตั้งแต่ยก 1 2 3 สุดท้ายเสี่ยโป้งปล่อยอาวุธเด็ดในช่วงยก 4-5 ครบยกกรรมการยกมือให้เสี่ยโป้งชนะคะแนนไปอย่างขาดลอยสมใจท่านรองร้องเฮกันทั้งสนาม โอ้ นี่มันมวยหรือมันการเมืองกันแน่ หลังจากได้สัมภาษณ์เสี่ยโป้ง เสี่ยโป้งบอกว่า แมตช์นี้ซ้อมมาดีซ้อมมาดีร่างกายมาดีมากพร้อมเต็มที่แล้วก็รอจังหวะสวนรอจังหวะหมัดยับยับยับซ้ายขวาแล้วก็ถีบนำมาไว้ซึ่งส่งผลให้เสี่ยโป้งนั้นเก็บอาวุธยก4ยก5ไปอย่างขาดลอยแล้วก็กำชัยชนะไปอย่างที่สุด หลังจากได้เข้าไปสัมภาษณ์ ผู้แพ้ด้านหลังเวทีท่านผู้แพ้ได้บอกว่า แมตช์นี้ได้ประมาทไปหน่อยออกอาวุธตั้งแต่ยก1ยก2ยก3ซึ่งสุดท้ายแล้วหมดแล้วก็ แพ้ในช่วงยก4ยก5เพราะว่าไม่มีแรงที่จะสู้ไม่มีแรงที่จะเดินก็ต้องให้กำลังใจกับผู้แพ้แล้วก็ ดีใจกับผู้ชนะกันต่อไปนะครับ ข่าวสดข่าวเด่นข่าวด่วนข่าวร้ายต้องอุ๊ชิตับNEWS จะดูข่าวให้เครียดไปทำไมเชิญมาดูข่าวฮาๆกับช่องอุ๊ชิตับNEWS ฝากเพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปฝากกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ผมอุ๊ชิตับ Channel ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานงานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่านอีกต่อไปครับสวัสดีครับ